เนี่ยอีพอเอาไปปล่อยพุ่น
ทำมายัง
เอา
บ่เว้านำ
มายังบ่บอกนะ
บ่เว้านำ
ตีจังบ่ว่า
เออ
กินไหนจังบ่ว่า
ลุกขึ้น
อันนี้มันจะไหนนี่
โอ้
หอมเพิ่มแตกแตนเบิดเนี่ย
เออ
เฮ้ย
แม่นออกบ่นะ
ต้ม
เอามันลงไปมันอยากลง
ไก่ ว่าตีรถเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเกียบแปลงพักแม่
โอ้ยว่าจะมาหากัน ปานเพิ่นจำกันบ่ได้ อย่าไปไล่มันลูก
ทั่วไปอะไรเนี่ย
เพราะว่าสองมือแล้วจังสิปล่อย มันจังบ่พาลูกมันหรอก